ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bplus Channel วิดีโอนี้เป็นสปอยอนิเมะเรื่องสวรรค์ประทานพร ซึ่งเป็นเรื่องที่มีผู้ชมคอมเมนต์ขอให้ทำมาเยอะที่สุด หากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วก็มารับชมรับฟังกันแบบเพลินๆได้เลยครับ EP ที่ 1 วันหนึ่ง ณ แดนสวรรค์อันงดงาม ได้มีลำแสงสีทองแห่งการจุติของเทพองค์ใหม่ พุ่งลงมายังสวรรค์ทำให้เหล่าทวยเทพถึงกับตกใจ เพราะการจุติในครั้งนี้ทำให้เกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงและยาวนาน จนสวรรค์แทบจะพังทลาย ซึ่งหลายพันปีที่ผ่านมาไม่เคยมีการจุติของเทพองค์ใด ที่ทำให้เกิดการสั่นสะเทือนได้รุนแรงเท่านี้มาก่อน ยกเว้นการจุติเมื่อหลายร้อยปีก่อน ขององค์รัชทายาทเซี่ยเหลียน ซึ่งเป็นเทพที่ไม่มีเทพองค์ใดอยากพูดถึงเหล่าเทพจึงมารวมตัวกันเพื่อรอดูว่าเป็นเทพผู้มีบุญบารมีและบุญญาธิการองค์ใด ถึงได้มีการจุติที่ยิ่งใหญ่และน่าอัศจรรย์ถึงเพียงนี้ ระหว่างที่เหล่าทวยเทพกำลังจับจ้อง ทันใดนั้นการจุติก็สิ้นสุดลง จึงปรากฏร่างของเทพหนุ่มรูปงามในชุดขาว ซึ่งมีผ้าขาวพันไว้รอบคอ เมื่อได้เห็นเทพหนุ่มองค์นี้ เทพองค์อื่นๆก็ตกใจด้วยความผิดหวัง เพราะเขาก็คือองค์รัชทายาทเซี่ยเหลียน เทพที่ไม่มีใครอยากพูดถึงนั่นเองระหว่างที่เดินอยู่บนสวรรค์เซี่ยเหลียนก็ได้พบกับเทพสาวสวยนามว่าหลิงเหวิน หลิงเหวินมารอพบเซี่ยเหลียนเพื่อแสดงความยินดี ที่เขาได้เป็นอันดับหนึ่งในการจัดอันดับของเทพที่น่าจะถูกขับออกจากสวรรค์มากที่สุดทำให้เซี่ยเหลียนถึงกับงงว่าเรื่องนี้มันน่ายินดีตรงไหน หลิงเหวินจึงบอกว่าเทพที่ได้รับเลือกจะได้รับ100แต้มบุญ พอรู้แบบนั้นเซี่ยเหลียนก็ดีใจพร้อมกับบอกว่าการคัดเลือกครั้งต่อไปให้ข้าได้เข้าร่วมอีกนะจากนั้นหลิงเหวินก็บอกให้เซี่ยเหลียนรู้ว่าการจัดอันดับในครั้งนี้เซี่ยเหลียนได้รับคะแนนเสียงจากเหล่าเทพองค์อื่นอย่างท่วมท้นจนไม่มีรายชื่อของเทพองค์ใดได้เป็นที่2แถมตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมาก็เพิ่งจะมีการจัดอันดับในปีนี้และมันก็เพิ่งจะเริ่มในวันนี้วันที่เซี่ยเหลียนมาจุติพอรู้แบบนั้นเซี่ยเหลียนก็ถึงกับเงิบและบอกว่าอะไรจะโชคดีปานนั้นหลิงเหวินจึงอธิบายเหตุผลที่เซี่ยเหลียนถูกโหวตในการจัดอันดับครั้งนี้ โดยนางได้ชี้นิ้วไปทางซ้ายเพื่อให้เซี่ยเหลียนดูระฆังที่อยู่ตรงนั้น แต่ไม่ว่าเซี่ยเหลียนจะเพ่งมองยังไงก็ไม่เห็นระฆังที่ว่า หลิงเหวินจึงบอกว่าก็แน่แหละ เดิมทีตรงนั้นมีระฆังอยู่ แต่เพราะการสั่นสะเทือนที่เกิดจากการจุติของท่านทำให้มันร่วงตกลงมาใส่เทพองค์หนึ่ง โชคดีที่เขาเป็นเทพแห่งวรยุทธ์จึงสามารถตวัดดาบผ่าระฆังได้ในพริบตา เทพองค์นั้นเลยไม่ได้รับบาดเจ็บจากนั้นลิงเหวินก็บอกให้เซี่ยเหลียนมองตำหนักทองคำที่อยู่ทางขวา ซึ่งครั้งนี้เซี่ยเหลียนก็มองเห็นตำหนักที่ว่านั่น แต่ลิงเหวินกลับบอกว่าท่านไม่ควรจะเห็นมัน เพราะตรงนั้นไม่ควรมีสิ่งใด แต่เพราะการสั่นสะเทือนทำให้ตำหนักเดิมถล่มลงมา จึงจำเป็นต้องสร้างตำหนักนั้นไว้ชั่วคราว จนกว่าของเดิมจะถูกซ่อมเสร็จ พอรู้แบบนั้นเซี่ยเหลียนก็เงือบหนักกว่าเดิม ที่ตนเองเพิ่งจะจุติมาก็สร้างความขุ่นเคืองให้กับเทพจำนวนมากซะแล้ว เขาจึงอยากจะชดใช้ให้กับเทพเหล่านั้นลิงเหวินจึงบอกว่าง่ายนิดเดียวก็แค่ 8,880,000 แต้มบุญ แต่พอนางได้เห็นสีหน้าของเซี่ยเหลียนก็รู้ว่าเซี่ยเหลียนคงมีไม่ถึง1 ใน 10 เซี่ยเหลียนจึงขิงกลับว่าแม้แต่1 ใน 10,000ข้าก็ไม่มี ระหว่างที่เซี่ยเหลียนกำลังหนักใจว่าจะหาแต้มบุญจากที่ไหนมาชดใช้หลิงเหวินก็พูดให้กำลังใจและทบทวนวิธีใช้โทรจิตสื่อสารของเหล่าเทพให้แก่เซี่ยเหลียนหลิงเหวินพาเซี่ยเหลียนมาที่ตำหนักของนางและเล่าให้เซี่ยเหลียนฟังว่าช่วงนี้ทางตอนเหนือของแดนมนุษย์มีผู้ศรัทธาจำนวนมากมาอธิษฐานขอให้องค์เทพสวรรค์ลงไปจุติเพื่อสยบเหล่ามารแต่ท่านองค์เทพจักรพรรดิไม่มีเวลาที่จะมาดูแลทางตอนเหนือส่วนเทพผู้ที่ดูแลทางตอนเหนืออย่างท่านแม่ทัพหมิงกวางก็ยังติดภารกิจอื่นอยู่ลิงเหวินจึงบอกว่าหากเซี่ยเหลียนลงไปจัดการแต้มบุญทั้งหมดจากผู้ศรัทธาจะถูกมอบให้แก่เซี่ยเหลียน ฉากตัดมาในการประชุมทางโทรจิตของเหล่าเทพวรยุทธ์แต่ละสำนักโดยมีลิงเหวินเป็นผู้ดำเนินการประชุมและมีเซี่ยเหลียนคอยแอบฟังอยู่อย่างไม่เปิดเผยตัวระหว่างที่เหล่าเทพวรยุทธ์กำลังวางเดิมพันกันว่าครั้งนี้เซี่ยเหลียนจะได้อยู่บนสวรรค์นานเป็นปีหรือว่าแค่ครึ่งก้านธูปลิงเหวินก็เริ่มการประชุมโดยอ้างว่าองค์จักรพรรดิเทพมีภารกิจเร่งด่วนที่จะจัดการกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางตอนเหนือเพื่อให้เทพวรยุทธ์ยอมส่งเทพในตำหนักมาช่วยภารกิจของเซี่ยเหลียนสักสองคนแต่ทว่าก็มีเทพวรยุทธ์องค์หนึ่งรู้ว่าองค์จักรพรรดิเทพไม่ได้อยู่ทางตอนเหนือเขาจึงรู้ทันว่าลิงเหวินไม่ได้จะให้ไปช่วยงานองค์จักรพรรดิแถมเขายังสงสัยว่าที่ลิงเหวินต้องการคนคงไม่ใช่ว่าจะเอาไปช่วยองค์รัชทายาทเซี่ยเหลียนหรอกหรือและด้วยคำพูดของเทพองค์นี้ก็ทำให้ไม่มีเทพองค์ใดคิดจะส่งเทพในตำหนักของตนออกมาช่วยทางด้านเซี่ยเหลียนที่แอบดูอยู่ก็คิดไว้อยู่แล้วว่าคงไม่มีใครมาช่วยเขาจึงแสดงตัวต่อที่ประชุมพร้อมกับกล่าวทักทายเทพองค์อื่นๆแต่ก็ถูกเทพวรยุทธ์องค์เดิมพูดแซวว่าการจุติของท่านสั่นสะเทือนรุนแรงใช้ได้นะเซี่ยเหลียนที่ไม่รู้จะตอบโต้ยังไงก็เลยหัวเราะแบบแห้งๆลิงเหวินจึงหันมาแอบกระซิบว่าระฆังนั่นจึงทำให้เซี่ยเหลียนรู้ว่าการจุติของตนทำให้ระฆังร่วงใส่เทพองค์นี้เซี่ยเหลียนเลยเข้าสู่โหมดจริงจังเพื่อจะกล่าวคำขอโทษอย่างตั้งใจแม้ว่าจะไม่ค่อยสบอารมณ์แต่เทพองค์นี้ก็ไม่คิดจะถือโทษโกรธเซี่ยเหลียนแต่พอถูกเซี่ยเหลียนถามชื่อเขาก็ถึงกับสะดุ้งแถมเทพองค์อื่นๆยังพากันหัวเราะลิงเหวินจึงหันมาบอกกับเซี่ยเหลียนว่าเทพองค์นี้ก็คือเสวียนเจินอดีตหนึ่งในสองเทพองครักษ์ที่เคยติดตามเซี่ยเหลียนและทันใดนั้นอยู่ๆก็มีเทพอีกองค์โทรจิตเข้ามาในการประชุมพร้อมกับถามด้วยน้ำเสียงที่โกรธเกรี้ยวว่าใครหน้าไหนที่มาทำลายตำหนักทองคำของข้าออกมาเดี๋ยวนี้พอได้เห็นว่าเสวียนเจินหัวเราะเยาะเขาก็คิดว่านี่เป็นฝีมือของเสวียนเจินเสวียนเจินจึงตอบไปว่าคนที่เจ้าถามหาก็อยู่ตรงนั้นไงไปถามเอาเองสิพอได้ยินแบบนั้นแม้ว่าเทพองค์นี้จะกำลังหัวร้อนพร้อมที่จะเหนี่ยวคนที่มาถล่มวังทองคำของเขาแต่พอได้รู้ว่าเป็นเซี่ยเหลียนเขากลับอึ้งจนอ้าปากค้างทางด้านลิงเหวินที่คิดว่าเซี่ยเหลียนจะจำเทพองค์นี้ไม่ได้นางจึงหันไปบอกเซี่ยเหลียนว่าเทพองค์นี้ก็คือหนานหยางอดีตเทพองครักษ์อีกองค์ที่เคยติดตามเซี่ยเหลียนซึ่งเซี่ยเหลียนก็จำหนานหยางได้อยู่แล้วแต่พอเห็นว่าหนานหยางเงียบไม่ทักทายเซี่ยเหลียนจึงคิดว่าตนเองถูกลืมไปซะแล้ว หลิงเหวินจึงบอกว่าหนานหยางไม่ทราบเรื่องการกลับมาจุติของท่านเพราะเขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่แดนมนุษย์จากนั้นเซี่ยเหลียนก็กล่าวขอโทษเทพทุกองค์และบอกว่าจะชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดให้แต่อาจจะใช้เวลาสักหน่อยทางด้านเสวียนเจินก็พูดประชดว่าให้เซี่ยเหลียนรักษาคำพูดด้วยส่วนหนานหยางที่มีสีหน้าลำบากใจก็กล่าวลาเทพทุกองค์เพื่อไปสะสางธุระที่ค้างอยู่แล้วการประชุมก็สิ้นสุดลงณตำหนักของหลิงเหวินหลิงเหวินรู้สึกผิดที่หาใครมาช่วยเซี่ยเหลียนไม่ได้สักคนแต่เซี่ยเหลียนที่อยู่ตัวคนเดียวจนชินก็ไม่ถือสาหลิงเหวินจึงเสนอว่าจะมอบอาวุธเวทให้เซี่ยเหลียนพกไปด้วยแต่เซี่ยเหลียนก็ไม่รับเพราะตัวเขาเองถูกขับไล่จากสวรรค์ถึง2 ครั้งคงไม่มีพลังมากพอที่จะใช้อาวุธเวทในแดนมนุษย์ได้หลิงเหวินจึงทำได้เพียงบอกให้เซี่ยเหลียนรักษาตัวให้ดีหากพบปัญหาใดก็สามารถติดต่อมาได้ทุกเมื่อและนางจะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มกำลังแม้ว่าทั้งหมดที่หลิงเหวินทำจะเป็นหน้าที่ของนางอยู่แล้วแต่เซี่ยเหลียนก็ไม่ละเลยที่จะกล่าวคำขอบคุณแก่นางระหว่างที่เซี่ยเหลียนกำลังจะลงไปทำภารกิจที่แดนมนุษย์หลิงเหวินก็พูดขึ้นว่าขอให้ฝ่าบาทประสบแต่ความราบรื่นขอสวรรค์ประทานพรเซี่ยเหลียนจึงหันมาบอกว่าไร้สิ่งใดต้องเกรงกลัว ไม่กี่วันถัดมาทางตอนเหนือของดินแดนมนุษย์ณโรงเตี๊ยมของหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งใกล้กับภูเขาหยูจวินชาวบ้านล่ำลือกันว่าบนเขาหยูจวินมีหญิงสาวหายตัวไปอีกแล้วซึ่งเซี่ยเหลียนที่เพิ่งจะเดินทางมาถึงก็ได้ยินเข้าพอดีเขาจึงแวะนั่งพักที่โรงเตี๊ยมแห่งนี้ระหว่างที่กำลังนั่งรอน้ำชาอยู่ๆก็มีผีเสื้อสีเงินโปร่งแสงปรากฏตัวออกมาบินผ่านเซี่ยเหลียนออกไปทางหน้าต่างด้วยความประหลาดใจเซี่ยเหลียนจึงรีบวิ่งไปที่หน้าต่างเพื่อมองตามผีเสื้อตัวนั้นแต่ว่ามันก็หายไปซะแล้วจากนั้นหลิงเหวินก็โทรจิตมาหาเซี่ยเหลียนเพื่อแจ้งข่าวดีว่ามีเทพผู้น้อยสององค์จะลงไปช่วยเซี่ยเหลียนและตอนนี้ทั้งสองน่าจะไปถึงที่นั่นแล้วพอได้ยินแบบนั้นเซี่ยเหลียนก็ไม่อยากจะเชื่อว่าตนเองจะมีใครที่ไหนมาช่วยแต่พอจะหันกลับมานั่งที่โต๊ะเซี่ยเหลียนก็พบว่าเทพผู้น้อยสององค์ที่ว่ามานั่งรออยู่เรียบร้อยแล้วเมื่อได้เห็นสีหน้าของเทพสององค์นี้เซี่ยเหลียนก็ถึงกับต้องแอบถามหลิงเหวินว่าพวกเขาดูไม่เหมือนว่าจะมาช่วยข้าเหมือนจะมาเอาชีวิตข้ามากกว่านี่ท่านคงไม่ได้หลอกให้พวกเขามาใช่ไหมหลิงเหวินแต่หลิงเหวินก็ตัดการติดต่อไปซะแล้ว หลังจากดื่มชาเพื่อตั้งสติเซี่ยเหลียนก็ทำความรู้จักกับเทพหนุ่มทั้งสองจึงได้รู้ว่าเทพหนุ่มองค์แรกที่มีผมสีดำมีนามว่าหนานเฟิงมาจากตำหนักของหนานหยางเจ้าของตำหนักทองคำที่ถล่มเพราะการจุติของเซี่ยเหลียนส่วนเทพหนุ่มอีกองค์ที่มีผมสีน้ำตาลมีนามว่าฟูเหยาจากตำหนักเสวียนเจินเทพที่ถูกระฆังตกใส่ทันใดนั้นเซี่ยเหลียนก็สะดุ้งจนน้ำชาพุ่งออกจากปากซึ่งทั้งหนานเฟิงและฟูเหยาก็มาช่วยเซี่ยเหลียนโดยที่แม่ทัพของพวกเขาไม่รู้เซี่ยเหลียนจึงเช็คว่าทั้งสองถูกลิงเหวินหลอกให้มาหรือเปล่าโดยการถามว่า รู้หรือเปล่าว่าข้าเป็นใครหนานเฟิงจึงตอบอย่างทื่อๆว่าท่านก็คือองค์รัชทายาทเซี่ยเหลียนส่วนฟูเหยาก็มองบนพร้อมกับตอบแบบกวนๆท่านคือคนสำคัญของมวลมนุษยชาติเป็นเหมือนจุดศูนย์กลางของโลกซึ่งเซี่ยเหลียนก็รู้ตัวว่าถูกฟูเหยาประชดหนานเฟิงจึงรีบเสนอว่าให้ไล่ฟูเหยาไปให้พ้นแล้วเทพหนุ่มทั้งสองคนก็เริ่มจ้องเขม็งใส่กันจนเลือดนักสู้ในกายเริ่มเร่าร้อนทั้งสองจึงเตรียมจะตีกันเองตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่มภารกิจพอเห็นแบบนั้นเซี่ยเหลียนก็ชักจะไม่มั่นใจว่าเทพหนุ่มทั้งสองเต็มใจมาจริงๆหรือเปล่าแต่ทันใดนั้นฟูเหยากับหนานเฟิงก็หันมาตอบอย่างพร้อมเพรียงกันว่าข้าเต็มใจ หลังจากที่ทุกคนสงบสติลงได้เซี่ยเหลียนก็เล่ารายละเอียดของภารกิจให้ฟังว่าบริเวณภูเขาอยู่จวินมีเรื่องเล่าขานว่าบนภูเขามีผีเจ้าบ่าวที่ทั้งอัปลักษณ์และมีพฤติกรรมประหลาดที่คอยแย่งชิงตัวเจ้าสาวอาศัยอยู่เกือบ100 ปีที่ผ่านมามีเจ้าสาวหายสาบสูญไปแล้ว17 คนผู้คนในขบวนแห่ก็ถูกสังหารไปแล้วมากกว่า100ชีวิตแม้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้ไม่น่าจะถูกล่วงรู้ไปถึงสวรรค์ได้แต่เพราะพ่อของเจ้าสาวรายที่17เป็นถึงขุนนางใหญ่เมื่อได้ยินตำนานเล่าขานนี้เขาจึงส่งยอดฝีมือ40 คนไปคอยคุ้มกันลูกสาวอันเป็นที่รักเพื่อให้นางเดินทางไปหาเจ้าบ่าวแต่ถึงอย่างนั้นลูกสาวของเขาก็ยังหายตัวไปเมื่อได้รู้เรื่องการหายตัวไปของลูกสาวด้วยความโกรธแค้นเขาจึงร่วมมือกับเพื่อนขุนนางอีกหลายคนตั้งจิตอธิษฐานอย่างแรงกล้าเพื่อขอพรแถมเขายังตั้งค่าหัวในการไล่ล่าผีเจ้าบ่าวอีกด้วยเป็นเหตุให้เกิดความวุ่นวายไปทั่วแดนเหนือจนเรื่องนี้ได้รับความสนใจจากสวรรค์ ดังนั้นเป้าหมายของภารกิจนี้ก็คือการจับตัวผีเจ้าบ่าวทั้งสามจึงช่วยกันเรียบเรียงข้อมูลที่มีได้แก่เหล่าเจ้าสาวทั้ง17รายที่หายตัวไปมีทั้งรวยจนสวยและขี้เหร่เหยื่อทุกรายมีความแตกต่างไม่มีกฎตายตัวแถมผีเจ้าบ่าวเองก็เป็นเพียงชื่อเรียกไม่มีใครเคยเห็นมันมาก่อนจึงมีความเป็นไปได้ที่มันจะเป็นปีศาจชนิดอื่นพอคุยไปได้สักพักดวงตะวันก็เริ่มจะตกดินเซี่ยเหลียนจึงชวนหนานเฟิงกับฟูเหยาไปหาที่พักแล้วค่อยคุยกันต่อแต่พอออกมาจากโรงเตี๊ยมเซี่ยเหลียนก็พบว่ามีชาวบ้านจำนวนมากมายืนดูขบวนเกี้ยวเจ้าสาวที่กำลังมุ่งตรงมาทางหมู่บ้านเพื่อจะเข้าไปยังเขาอยู่จุนโดยที่ในขบวนเต็มไปด้วยชายฉกรรจ์รูปร่างกำยำและพกดาบติดตัวกันทุกคนทั้งที่รู้ว่าในเขาอยู่จุนมีเหตุการณ์ที่เจ้าสาวถูกลักพาตัวแต่คนเหล่านี้ก็ยังจะไปที่นั่นเซี่ยเหลียนจึงชวนหนานเฟิงกับฟูเหยาเข้าไปตรวจสอบคนในขบวนนี้แต่ยังไม่ทันที่เซี่ยเหลียนจะได้ก้าวขาอยู่ๆก็มีหญิงสาวคนหนึ่งวิ่งเข้าไปห้ามชายฉกรรจ์เหล่านั้นและมุ่งตรงไปที่เกี้ยวเจ้าสาวเพื่อจะเตือนเจ้าสาวที่อยู่ข้างในว่ากำลังถูกคนเหล่านี้หลอกใช้ให้เป็นเหยื่อเพื่อล่อผีเจ้าบ่าวออกมาแต่ทันใดนั้นหัวของเจ้าสาวก็กลิ้งตกลงมาจากเกี้ยวทำให้หญิงสาวคนนั้นถึงกับตกใจแต่พอได้มองดูดีๆก็พบว่าหัวเจ้าสาวที่กลิ้งตกลงมาเป็นเพียงตุ๊กตาไม้เท่านั้นจากนั้นชายหัวโล้นที่เป็นหัวโจกของเหล่าชายฉกรรจ์ก็เดินออกมา นายล้นไม่พอใจที่หญิงสาวคนนี้เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันแต่กลับไม่ยอมมาแต่งตัวเป็นเจ้าสาวให้แถมยังเข้ามาขัดขวางเขาอีกหลายครั้งนายล้นจึงเข้าไปพูดต่อว่านางทางฝั่งของพวกเซี่ยเหลียนก็ได้ยินคนในโรงเตี๊ยมคุยกันทำให้รู้ว่าหญิงสาวคนนี้นางมีชื่อว่าเซียวหญิงส่วนนายล้นกับพรรคพวกวันๆก็คอยแต่จะทำเรื่องชั่วอยู่ตลอดช่วงนี้ก็เริ่มหันมาสนใจรางวัลจากขุนนางจึงพยายามจะจับผีเจ้าบ่าวนั่นทางด้านของแม่นางเซียวหญิงนางพยายามพูดเตือนคนอื่นๆว่าอย่าตามนายโล้นเข้าไปเสี่ยงชีวิตในเขายูจินแค่เพื่อเงินรางวัลแต่ก็ไม่มีใครสนใจคำพูดของนางแถมนางยังถูกนายโล้นกล่าวหาว่าเป็นคนรักของผีเจ้าบ่าวเพราะเขาเคยเห็นนางขึ้นไปบนเขายูจินอยู่บ่อยๆซึ่งชาวบ้านแถวนั้นก็เห็นเช่นกันนายโล้นจึงเดินเข้าไปกดดันให้เซียวหญิงบอกที่อยู่ของผีเจ้าบ่าวและจงใจแกล้งเหยียบกระโปรงของนางจนขาดก่อนจะผลักนางจนล้มลงกับพื้นเท่านั้นยังไม่พอนายโล้นยังตามไปดูถูกนางว่านางช่างเหมาะสมกับผีเจ้าบ่าวที่มีใบหน้าอัปลักษณ์แต่ยังพูดไม่ทันจบอยู่ๆนายโล้นก็ถูกบางอย่างพุ่งเข้ามาซัดจนปลิวลอยไปกระแทกกับเกี้ยวเจ้าสาวพอเซียวหญิงหันไปดูจึงได้รู้ว่านี่เป็นฝีมือของเซี่ยเหลียนที่เข้ามาช่วยนางไว้ส่วนนายโล้นที่ยังลุกขึ้นมาได้ก็สั่งให้ลูกน้องเข้าไปจัดการกับเซี่ยเหลียนแต่เมื่อได้เห็นหนานเฟิงใช้ฝ่ามืออัดพลังผ่านเสาไม้หน้าทางเข้าโรงเตี๊ยมจนเกิดเป็นคลื่นอากาศไปกระแทกกับต้นไม้ที่อยู่ไกลออกไปจนล้มทำให้พวกลูกน้องของนายโล้นวิ่งหนีหางจุกตูดทันทีนายโล้นที่เหลืออยู่ตัวคนเดียวก็ทำปากเก่งก่อนจะใส่เกียร์หมาวิ่งตามลูกน้องไปทันใดนั้นทางเข้าหน้าโรงเตี๊ยมที่ถูกหนานเฟิงอัดพลังใส่ก็ถล่มลงมาซึ่งหนานเฟิงก็ยินดีที่จะชดใช้ค่าเสียหายในครั้งนี้ทางด้านเซี่ยเหลียนที่เดินมาหาเซียวหญิงเมื่อเห็นว่ากระโปรงของนางขาดจนเกือบจะเห็นขาอ่อนด้วยความเป็นสุภาพบุรุษเซี่ยเหลียนจึงถอดเสื้อนอกของตนออกเพื่อให้เซียวหญิงใช้ปกปิดขาไว้แต่เซียวหญิงก็เข้าใจผิดคิดว่าเซี่ยเหลียนเป็นพวกลามกนางจึงประเคนฝ่ามือเข้าที่แก้มของเซี่ยเหลียนจนเป็นรอยก่อนที่นางจะรีบวิ่งหนีไปพอเห็นแบบนั้นหนานเฟิงกับฟูเหยาก็ถึงกับเงิบที่เซี่ยเหลียนเป็นเทพที่ทำคุณคนไม่ขึ้นเช่นนี้ หลังจากที่เคลียร์ค่าเสียหายกับเถ้าแก่โรงเตี๊ยมเสร็จเซี่ยเหลียนก็ถามทางไปวัดหมิงกวางจากเถ้าแก่เพราะแม่ทัพหมิงกวางเป็นเทพที่ดูแลทางตอนเหนือแห่งนี้แต่เถ้าแก่กลับบอกว่าที่นี่ไม่มีวัดหมิงกวางมีแต่วัดหนานหยางเซี่ยเหลียนจึงแปลกใจเป็นอย่างมาก ฉากตัดมาในตอนค่ำที่วัดหนานหยางเซี่ยเหลียนกับเทพหนุ่มทั้งสองเดินทางมาพักที่นี่ภายในวัดมีอาหารที่ชาวบ้านนำมาเซ่นไหว้เทพหนานหยางอยู่จำนวนมากเซี่ยเหลียนจึงแปลกใจเพราะดินแดนทางเหนือนี้มีแม่ทัพหมิงกวางเป็นผู้ดูแลแต่แถวนี้กลับมีเพียงวัดของแม่ทัพนานหยางทั้งที่แม่ทัพนานหยางเป็นผู้ดูแลทางตะวันออกเฉียงใต้แต่เขากลับมีผู้ศรัทธาในดินแดนทางเหนือนี้อยู่จำนวนมากเซี่ยเหลียนจึงอยากถามเรื่องนี้กับหนานเฟิงที่เป็นเทพในตำหนักของแม่ทัพนานหยางแต่หนานเฟิงก็พูดกวนเหมือนไม่อยากตอบฟูเหยาจึงอาสาเล่าเรื่องชื่อของวัดนานหยางที่ถูกกษัตริย์ผู้โง่เขลาคนหนึ่งเขียนชื่อของวัดผิดแม้จะออกเสียงเหมือนกันแต่ก็ทำให้ความหมายเพี้ยนไปเป็นเรท18บวกจนกลายเป็นเรื่องที่เล่าขานต่อๆกันมาแม้ว่าอักษรที่เขียนผิดจะถูกแก้ไขไปนานแล้วแต่ทุกวันนี้คนที่ไปวัดนานหยางก็เป็นหญิงซะส่วนใหญ่แถมพวกนางก็ยังมีท่าทีเขินอายจนแก้มแดง พอได้ยินแม่ทัพของตนถูกล้อหนานเฟิงก็ของขึ้นพูดยั่วโมโหฟูเหยาโดยการใช้เรื่องที่เมื่ออดีตแม่ทัพเสวียนเจินของฟูเหยาคอยเสิร์ฟน้ำชากวาดพื้นและจัดเตียงให้กับองค์รัชทายาทจากนั้นทั้งสองคนจึงเปลี่ยนหัวข้อมาเกี่ยงกันว่าแม่ทัพของใครที่เป็นฝ่ายทอดทิ้งองค์รัชทายาทก่อนกันแน่จนในที่สุดทั้งคู่ก็ทนไม่ไหวยิงลูกบอลเวทใส่กันจนของเซ่นไหว้กระเด็นไปทั่วเซี่ยเหลียนที่เหนื่อยใจที่เทพหนุ่มทั้งสองกัดกันไม่เลิกเขาจึงก้มไปคว้าซาลาเปาที่เกือบจะตกถึงพื้นมากินแต่ยังไม่ทันที่จะเข้าปากฟูเหยาก็ปาบอลเวทใส่ซาลาเปาจนกระเด็นพร้อมกับบอกด้วยสายตาที่แอบเป็นห่วงว่าอย่ากินมันสกปรกเซี่ยเหลียนจึงใช้จังหวะนี้หยุดการตีกันของทั้งสองโดยให้เหตุผลว่าข้อแรกองค์รัชทายาทที่พวกเจ้าพูดถึงก็คือข้าข้าเองยังไม่เคยบ่นสักคำพวกเจ้าก็ไม่ควรเอาข้าไปใช้เป็นเครื่องมือต่อว่าอีกฝ่ายข้อ 2 ในเมื่อพวกเจ้ามาช่วยข้าดังนั้นใครควรฟังใครด้วยเหตุนี้หนานเฟิงกับฟูเหยาจึงยอมสงบศึกกัน จากนั้นเซี่ยเหลียนก็ขอยืมพลังเวทจากหนานเฟิงเพราะตัวเซี่ยเหลียนมีพลังเวทไม่พอที่จะใช้โทรจิตติดต่อกับหลิงเหวินซึ่งหนานเฟิงก็ให้ความร่วมมือแต่โดยดี เมื่อได้ติดต่อกับหลิงเหวินแม้ว่าเทพหนุ่มทั้งสองที่มาช่วยจะสร้างความวุ่นวายอยู่บ้างแต่เซี่ยเหลียนก็พูดชื่นชมทั้งคู่ให้หลิงเหวินฟังและเมื่อเซี่ยเหลียนเล่าว่าที่ดินแดนเหนือนี้ไม่มีวัดของแม่ทัพหมิงกวางมีแต่วัดของแม่ทัพนานหยางก็ทำให้หลิงเหวินรู้สึกแปลกใจจากนั้นหลิงเหวินก็บอกข้อมูลของผีเจ้าบ่าวที่เพิ่งจะได้มาทำให้รู้ว่าระดับความร้ายกาจของเหล่าภูตผีที่ถูกแบ่งออกเป็น4ระดับโดยที่ระดับที่4มีความร้ายกาจสูงสุดและผีเจ้าบ่าวก็ถูกจัดให้อยู่ในระดับที่3ซึ่งเป็นระดับที่มีความดุร้ายและอันตรายมากลิงเหวินจึงพูดเตือนว่าหากยังปล่อยมันไว้จะต้องเกิดความเสียหายและเดือดร้อนไปทั่วแน่ กลับมาที่วัดนานหยางหลังจากที่เซี่ยเหลียนบอกข้อมูลของผีเจ้าบ่าวแก่เทพหนุ่มทั้งสองทั้ง3คนจึงช่วยกันหาทางรับมือซึ่งผีเจ้าบ่าวสนใจเจ้าสาวดังนั้นก็ควรจะใช้เจ้าสาวมาล่อมันแต่มันก็มีความร้ายกาจถึงระดับที่3การเสกคนปลอมหรือเวทมนต์ลวงตาคงใช้กับมันไม่ได้ผลจึงจำเป็นต้องใช้มนุษย์จริงๆแต่ถึงอย่างนั้นก็ใช่ว่ามันจะชิงตัวเจ้าสาวทุกคนน่าจะยังมีเงื่อนไขอื่นอีกฟูเหยาก็บอกว่าแค่หาหญิงสาวมาลองดูเดี๋ยวก็รู้เองแต่เซี่ยเหลียนก็ไม่เห็นด้วยเพราะหากพลาดขึ้นมาหญิงสาวคนนั้นคงต้องตายสถานเดียวฟูเหยาเลยสวนมาว่าหากไม่ให้ใช้หญิงสาวจะให้ใช้ผู้ชายแทนหรือไงหนานเฟิงจึงแย้งว่าผู้ชายที่ไหนจะยอมมาแต่งเป็นหนานเฟิงยังพูดไม่ทันจบเพราะอยู่ๆเขาก็นึกขึ้นได้ซึ่งครั้งนี้ทั้งหนานเฟิงและฟูเหยาต่างมองไปที่เซี่ยเหลียนเป็นสายตาเดียวกัน ในเช้าวันรุ่งขึ้นหนานเฟิงกับฟูเหยากำลังตกใจจนหน้าซีดเพราะเบื้องหน้าของทั้งสองก็คือเซี่ยเหลียนที่แต่งตัวเป็นเจ้าสาวซึ่งสภาพที่ออกมานางเอกงิ้วยังต้องชิดซ้ายทำให้ฟูเหยาถึงกับเอ่ยปากว่าหากข้าเป็นผีเจ้าบ่าวและมีใครส่งเจ้าสาวสภาพนี้มาให้ข้าข้าจะฆ่าผู้หญิงคนนี้ทิ้งซะส่วนหนานเฟิงก็จะกวาดล้างหมู่บ้านที่ส่งตัวนางมาในระหว่างที่เซี่ยเหลียนกำลังสะเทือนใจกับคำพูดของเทพหนุ่มทั้งสองอยู่ๆเซียวหญิงก็เดินเข้ามาในวัดและได้เห็นสภาพของเซี่ยเหลียนเซี่ยเหลียนจึงตกใจรีบพูดอธิบายว่าที่แต่งตัวแบบนี้ไม่ใช่เพราะชอบแต่เพื่อจะใช้ล่อผีเจ้าบ่าวเซียวหญิงมาหาเซี่ยเหลียนเพื่อขอโทษเรื่องเมื่อวานที่นางเข้าใจผิดแล้วนางก็นำอาหารมาให้เพื่อขอบคุณที่ช่วยนางไว้ ซึ่งเซี่ยเหลียนก็ไม่คิดติดใจเอาความเซียวหญิงบอกว่าตนเองตัดชุดและแต่งหน้าเป็นนางจึงเสนอว่าจะช่วยแปลงโฉมเซี่ยเหลียนให้เหมือนกับเจ้าสาว ฉากตัดมาในตอนเย็นหนานเฟิงกับฟูเหยายืนคุ้มกันอยู่คนละข้างของเกี้ยวเจ้าสาวโดยมีชาวบ้านในละแวกนี้ที่พอจะมีวรยุทธ์และชำนาญเส้นทางสามารถเอาตัวรอดได้ถูกจ้างให้มาเป็นคนแบกเกี้ยวและคนร่วมเดินขบวนส่วนภายในเกี้ยวก็มีเซี่ยเหลียนที่แต่งตัวเป็นเจ้าสาวนั่งอยู่ในระหว่างทางที่ขบวนของเซี่ยเหลียนกำลังมุ่งหน้าเข้าไปยังเขาอยู่จุนก็มีนายล้นกับพรรคพวกแอบซุ่มมองอยู่นายล้นกับพวกรู้สึกไม่พอใจเพราะคิดว่าเซี่ยเหลียนจะมาแย่งเงินรางวัลพวกเขาจึงแอบตามไปด้วยเพื่อรอจังหวะที่พวกของเซี่ยเหลียนพลาดท่า หลังจากที่ขบวนเจ้าสาวเซี่ยเหลียนได้เดินเข้ามาในเขาอยู่จีนสักระยะหนึ่งแล้วฟูเหยาก็แซวว่าคุณหนูรู้สึกอย่างไรบ้างที่ในที่สุดก็จะได้ออกเรือนสักทีเซี่ยเหลียนก็ตอบว่าผิดหวังนิดหน่อยเพราะในขบวนขาดบางสิ่งที่สำคัญไปหนานเฟิงจึงสงสัยเพราะทุกอย่างน่าจะครบแล้วยังจะขาดสิ่งใดอีกระหว่างที่เทพหนุ่มทั้งสองกำลังรอฟังด้วยความตั้งใจเซี่ยเหลียนก็ตอบว่าสาวรับใช้อีกสองคนไงฟูเหยาเลยสวนไปว่าคิดซะว่าครอบครัวท่านยากจนเกินกว่าจะจ้างสาวใช้ได้แล้วกัน ระหว่างนั้นอยู่ๆเซี่ยเหลียนก็ได้ยินเสียงเด็กสาวกำลังร้องเพลงแต่พอลองถามฟูเหยากับหนานเฟิงกลับพบว่าทั้งสองไม่ได้ยินสิ่งใดมีแค่เซี่ยเหลียนคนเดียวเท่านั้นที่ได้ยิน แล้วอยู่ๆชาวบ้านในขบวนก็เริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเซี่ยเหลียนจึงบอกให้ทุกคนไปต่อทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและเล่าให้เทพหนุ่มทั้งสองฟังว่าได้ยินเสียงเพลงที่มีคำร้องว่าน้ำตานองเดินข้ามเขาผ้าคลุมหน้าปิดรอยยิ้มหนานเฟิงกับฟูเหยาจึงช่วยกันวิเคราะห์ความหมายที่ซ่อนในบทเพลงว่าอาจเป็นการเตือนว่าไม่ให้ยิ้มหรืออาจจะเกิดเหตุร้ายหากร้องไห้เซี่ยเหลียนจึงบอกว่าไม่ว่าจะยิ้มหรือร้องไห้แต่ผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดก็คือถูกชิงตัวไปและมีเรื่องหนึ่งที่ข้าต้องบอกพวกเจ้าตั้งแต่ขึ้นเกี้ยวมาข้าก็ยิ้มมาตลอด ทันใดนั้นอยู่ๆก็มีฝูงหมาป่าโผล่มาดักหน้าขบวนขนาดชาวบ้านที่มีความชำนาญเส้นทางแถวนี้ยังแปลกใจที่มีหมาป่าแบบนี้อยู่ในเขาอยู่จุนด้วยซึ่งพวกหมาป่าก็ไม่รอช้าวิ่งเข้าจู่โจมคนในขบวนทันทีหนานเฟิงกับฟูเหยาจึงรีบออกไปสู้ในแนวหน้าส่วนเซี่ยเหลียนที่แหวกม่านออกมาดูสถานการณ์ก็คิดว่าการจู่โจมของพวกหมาป่าน่าจะเกิดจากค่ายกลบางอย่างจำเป็นจะต้องหาจุดกำเนิดให้เจอและในระหว่างที่ทุกคนกำลังสนใจกับฝูงหมาป่าที่อยู่ข้างหน้าอยู่ๆก็มีฝูงผีดิบโผล่ออกมาจากใต้ดินและเข้ามาโจมตีจากด้านหลังแม้ว่าฟูเหยากับหนานเฟิงจะสามารถรับมือกับฝูงหมาป่าได้อย่างสบายๆแต่พอมีพวกผีดิบมาร่วมด้วยจึงทำให้รับมือได้ลำบากขึ้นแต่ถึงอย่างนั้นหนานเฟิงก็ให้เซี่ยเหลียนนั่งรออยู่เฉยๆในเกี้ยวแม้ว่าเทพหนุ่มทั้งสองจะมีวรยุทธ์สูงส่งแต่ไม่ว่าจะจัดการไปมากเท่าไหร่พวกมันก็ไม่หมดสักทีคืนยังสู้กันยืดเยื้อแบบนี้อาจทำให้สูญเสียกำลังคนมากเกินจนพลาดท่าได้ทางด้านของเซี่ยเหลียนที่กำลังใช้มือเปล่าต่อสู้กับผีดิบที่หลุดเข้ามาในเกี้ยวก็ถามว่าข้างนอกมีพวกมันอยู่กี่ตัวพอหนานเฟิงบอกว่ามีมากกว่า100ตัวเซี่ยเหลียนก็คิดว่าแค่10ตัวก็รับมือยากแล้วแต่นี่กลับมีเป็นร้อยคืนยังปล่อยไว้แบบนี้ต้องแย่แน่ ทันใดนั้นเซี่ยเหลียนก็ใช้พลังควบคุมผ้าพันแผลที่พันอยู่รอบแขนของตนไปรัดคอผีดิบที่อยู่ตรงหน้าและเหวี่ยงมันกระเด็นออกจากเกี้ยวไปไกลก่อนจะควบคุมผ้าพันแผลนี้ให้พุ่งไปเชือดผีดิบตัวอื่นๆซึ่งผ้าพันแผลของเซี่ยเหลียนสามารถยืดหดได้มีความว่องไวและเฉียบคมมากจนสามารถเชือดพวกผีดิบได้ในพริบตาเพียงไม่นานพวกผีดิบที่อยู่รอบเกี้ยวก็ตายเกลี้ยงทำให้หนานเฟิงแปลกใจเพราะที่ผ่านมาเขาคิดว่าเซี่ยเหลียนมีพลังเวทไม่พอจึงไม่สามารถใช้อาวุธเวทได้เซี่ยเหลียนจึงบอกว่ามีข้อยกเว้นบางกรณีน่ะและในระหว่างนั้นพวกผีดิบที่อยู่ในป่าก็กำลังจะทยอยเข้ามาอีกครั้งเซี่ยเหลียนจึงบอกให้หนานเฟิงกับฟูเหยาคุ้มกันชาวบ้านให้ถอยไปในที่ปลอดภัยก่อนเพราะหากยังยืนรวมกันที่นี่พวกมันก็จะมากันไม่หยุดหย่อนส่วนตัวเซี่ยเหลียนเองจะคอยอยู่ที่นี่เพื่อรอดูว่าผีเจ้าบ่าวเป็นตัวอะไรกันแน่แม้ว่าหนานเฟิงจะยังเป็นห่วงเซี่ยเหลียนแต่ฟูเหยาก็เห็นด้วยกับความคิดของเซี่ยเหลียนจึงบอกให้หนานเฟิงช่วยกันพาชาวบ้านไปก่อนแล้วค่อยกลับมาที่นี่อีกครั้งหลังจากที่หนานเฟิงกับฟูเหยาพาชาวบ้านออกไปหมดแล้วเซี่ยเหลียนก็จัดการกับศัตรูที่อยู่รอบๆจนหมดก่อนที่เขาจะนำผ้าพันแผลมาพันแขนไว้ดังเดิมซึ่งผ้าพันแผลนี้ก็เป็นอาวุธประจำตัวของเซี่ยเหลียนที่มีชื่อว่ารั่วเย่ เซี่ยเหลียนนั่งอยู่ในเกี้ยวคนเดียวท่ามกลางป่าจนเวลาผ่านไปสักพักแต่แล้วอยู่ๆก็มีผีเสื้อโปร่งแสงสีเงินปรากฏตัวออกมาพร้อมกับมีเสียงฝีเท้าที่ค่อยๆเข้าใกล้มาเรื่อยๆแม้ว่าจะสงสัยว่าเป็นเสียงของใครแต่เซี่ยเหลียนก็สงบใจนั่งรออยู่นิ่งๆจนกระทั่งมีใครบางคนยื่นมือขวาที่มีด้ายแดงผูกอยู่ที่นิ้วกลางเข้ามาภายในเกี้ยวเมื่อเซี่ยเหลียนเงยหน้าขึ้นมามองก็พบว่าคนคนนั้นเป็นชายหนุ่มหน้าคมมีผมสีดำที่ยาวจนมาปิดบังใบหน้าบางส่วนไว้ ฉากย้อนไปในอดีตมีอาณาจักรโบราณที่เจริญรุ่งเรืองและงดงามตั้งอยู่ณที่ราบในภาคกลางนามว่าเซียนเลอร์ที่นั่นมีองค์รัชทายาทนามว่าเซี่ยเหลียนพระองค์เป็นห่วงบ้านเมืองรักราษฎรและครองตนในศีลธรรมมาตลอดความดีเหล่านี้กระจายไปทั่วแดนมนุษย์และประจักษ์ไปทั่วสวงสวรรค์ครั้งหนึ่งองค์รัชทายาทเข้าไปช่วยชีวิตเด็กน้อยที่กำลังล่วงตกลงมาสู่ถนนที่มีผู้คนนับหมื่นและด้วยเพลงดาบที่พริ้วไหวและดุดันพระองค์ยังได้เผชิญหน้ากับปีศาจอมตะที่ร้ายกาจและแข็งแกร่งองค์รัชทายาทสามารถต่อสู้กับมันได้อย่างสูสีและสามารถปราบมันลงได้ในที่สุด ทำให้จักรพรรดิสวรรค์ทรงเห็นแววความสามารถอันยิ่งใหญ่ในตัวขององค์รัชทายาทเขาจึงได้จุติเป็นเทพบนสวรรค์ตั้งแต่เยาว์วัยแต่ทว่าไม่นานหลังจากนั้นอาณาจักรเซียนเลอร์ก็ประสบกับภัยร้ายครั้งใหญ่เซี่ยเหลียนจึงเสนอตัวลงมายังแดนมนุษย์เพื่อปกป้องอาณาจักรแต่กลับไร้ผลเขาจึงถูกเนรเทศออกจากสวรรค์เทพบนสวรรค์ต่างพากันล่ำลือถึงความอัปยศในครั้งนี้ความล้มเหลวในครั้งนี้ทำให้เซี่ยเหลียนเสียใจเป็นอย่างมากซึ่งในตอนนั้นก็มีเด็กหนุ่มที่มีบาดแผลทั้งตัวและใบหน้าอยู่ในเหตุการณ์ด้วยแม้ว่าหลังจากนั้นเซี่ยเหลียนจะสามารถกลับมาจุติบนสวรรค์ได้อีกครั้งแต่ทว่าเขาก็ถูกเนรเทศหลังการจุติเพียงไม่ถึงครึ่งก้านธูป ครั้งหนึ่งเซี่ยเหลียนเคยทิ้งร่มสีแดงลายทองไว้ที่หน้าศาลเจ้าเล็กๆที่มีรูปปั้นของเขาสถิตอยู่เด็กหนุ่มที่เคยถูกเซี่ยเหลียนช่วยชีวิตไว้มาเห็นเข้าจึงนึกถึงถ้อยคำที่เซี่ยเหลียนเคยบอกไว้ตอนที่เข้ามาช่วยว่าหากเจ้าไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรเช่นนั้นเจ้าก็อยู่เพื่อข้าเถอะนะ กลับมาที่ปัจจุบันหลังจากที่เห็นชายปริศนายื่นมือเข้ามาเซี่ยเหลียนจึงส่งมือให้ชายคนนั้นพาลงจากเกี้ยวแต่เซี่ยเหลียนก็สะดุดชายกระโปรงตัวเองจนไปซบอกชายปริศนาและเมื่อเงยหน้าขึ้นมาเพื่อจะมองใบหน้าของชายคนนั้นเซี่ยเหลียนก็เห็นแค่เพียงรอยยิ้มของเขาเท่านั้นชายปริศนาจับมือพาเซี่ยเหลียนเดินผ่านฝูงหมาป่าที่ดุร้ายเพียงแค่เขาขยับปากหมาป่าทั้งฝูงก็กลัวจนวิ่งหนีระหว่างทางที่ทั้งสองกำลังจะเดินผ่านป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้แห้งยืนต้นตายและมีศพจำนวนมากถูกแขวนอยู่บนนั้นแถมเลือดจากศพเหล่านั้นก็ยังคงไหลลงมาราวกับฝนแต่แล้วอยู่ๆก็มีผีเสื้อสีเงินโปร่งแสงปรากฏตัวออกมาเป็นจำนวนมากในจังหวะเดียวกับที่ชายปริศนานำร่มสีแดงลายทองออกมากางเพื่อไม่ให้ตัวของเซี่ยเหลียนเปื้อนฝนโลหิตแถมเขายังเหยียบหัวกะโหลกที่เป็นต้นกำเนิดของค่ายกลในป่าจนแตกทำให้ค่ายกลสลายไป แม้ว่าทิวทัศน์ในป่าจะน่าสะอิดสะเอียนเป็นอย่างมากแต่ตลอดทางที่ได้เดินจับมือกับเซี่ยเหลียนใบหน้าของชายปริศนาก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มราวกับว่าเขาได้พบกับเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง แล้ว EP ที่ 1 ก็จบนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ EP นี้ค่อนข้างยาวไปหน่อยแต่ก็หวังว่าผู้ชมจะสนุกและเพลิดเพลินนะครับหากชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือคอมเมนต์บอกเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะครับขอบคุณครับ